เฮ้ยฉันบอกแล้วว่าร้านตู้เย็นร้านนี้แม่งโคตรแพงเลยเพื่อน
เออมันมันไม่จัดโปรโมชั่นแล้วอ่ะ
นั่นดิเห็นบอกว่ามีประหยัดไฟเบอร์ห้าใช่ไหมเออไปเถอะไปนานทีก็ซื้อไป
มันจะเป็นตู้เย็นมือสองก็ได้นะ
อ๋อเหรอไม่ไม่ใช่ใช่ว่ามือหนึ่งนี่แหละหรือเปล่าวะเออใช่ไหมเถอะถือว่านานๆทีเราย้ายบ้านไงแต่ฉันงงเหมือนกันนะว่าว่านายสังเกตปะบ้านทุกหลังเนี่ยเป็นถังขยะสีน้ำเงินหมดเลยแต่มีแค่บ้านเรากับบ้านข้างที่เขาเป็นสีแดงอ่ะบ้านข้างที่เขาบอกว่า
เปล่าวะ อ่า
มีคดีอะไรมาก่อนฉันก็ฉันฉันไม่ได้ฟังอ่ะนายได้ฟังไหม
อ๋อนั่นมันก็คือคดีถังขยะสีแดง
ถังขยะสีแดงคดีแล้วเพื่อนขยะสีแดงนั่นดูดิ
ฉันดูคนนั้นมากไปโทษดิ
ทั้งซอยอ่ะมีแค่ขยะบ้านเรากับบ้านเขาที่เป็นสีแดงบ้านอื่นเป็นสีน้ำเงินหมดเลยด้วยหรือว่า
หรือว่า
มันเป็นอาถรรพ์อะไรหรือเปล่าเนี่ยส่องได้ปะส่องได้ปะส่องได้ปะ
หรือว่า ดูสองเลย
แต่บ้านแต่บ้านนี้เขาห้ามเช่าเนี่ยเขาบอกว่าปิดตายไว้เพราะว่ามันเกิดคดีอะไรเมื่อเมื่อนานมาแล้วอ่ะเออใช่ไหมเด้อ
เออนี่เราก็งั้นเราก็ใจกล้าเหมือนกันย้ายมาอยู่ข้างบ้านที่มีคดีเนี่ย
ตอนแรกฉันไม่รู้ตอนย้ายตอนย้ายมาฉันไม่รู้ด้วยตอนที่เขาฉันมาดูบ้านฉันก็เลยแบบเอ้ยโอเคตรงๆเช่าบ้านแล้วฉันก็เพิ่งถามเขาอะว่ามีคดีอะไรหรือเปล่าบ้านหลังเนี้ยเออนั่นแหละฉันมันอาจจะไม่มีอะไรก็ได้เพื่อนคิดมากนะ ไปไปยกของเข้าบ้านกันดีกว่า
คิดคิดเราเราเราอาจคิดน้อยไปด้วย
คิดน้อยไปเหรอไม่มีคิดมากไหนน้องโอเคเดี๋ยวฉันจะวางทีวีวางพวกโต๊ะด้วยนั่นแหละนายจะทำอะไรบ้างเนี่ย
เออ แน่นอนอยู่แล้วฉันรอดูทีวี
รอดูทีวีตู้เย็นวางไว้ไหนดีเอาวางไว้ตรงอันนี้แล้วกันเนาะแล้วก็มีโต๊ะกินข้าวด้วยนั่นเดี๋ยวฉันโอ้ยฝนตกด้วยคืนนี้ฉันบอกเลยเย็นๆต้องฉีโอเคหลบ
ตรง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 อะไร
วางเก้าอี้วางโต๊ะตรงนี้ชุบโอเคเดี๋ยวเรามาวางไฟกันวางนู่นวางนี่เสร็จต่อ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 มามา เอาล่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วชั้นบนก็วางโต๊ะคอมวางเตียงวางหนังสือมีเตียงสองชั้นโอเคทุกอย่างครบชั้นสองมีเตียงสองชั้นเลยวะเออวางเตียงชั้นสองโอเคเพื่อนทุกอย่างฉันว่าน่าจะครบแล้วบ้านหลังนี้เป็นไง
ครบแล้วเหรอ
น่าอยู่เนาะเออครบหมดแล้วโอเคก็ดีอยู่มา
น่าอยู่นะ
ไหนวันนี้นายจะชวนฉันดูหนังเรื่องอะไรวะฮะ
แน่นอนอยู่แล้วต้องเป็นเรื่องไม่รู้ชื่อเรื่องเหมือนกัน
โอ้มีรีโมทด้วยอ่าเห็นเขาบอกว่าชื่อเรื่อง Sprunki ป่ะแต่ตัวที่นายจะดูวันนี้มันเป็นเกี่ยวกับตัวแดงป่ะมันจะมีหลายสีเลยจะมีสีอ่าส้มน้ำเงินเหลืองขาวอะไรแบบนี้แต่ว่าวันนี้จะดูสีแดงใช่ไหม
แม่ฉันจะดูสีลุง
ไม่เอาจะดูสีแดงเพราะฉันชอบชอบสีแดง
เออก็ได้
ครับ Official
นี่เพื่อนไอ้ตัวสีแดงเนี่ยฉันบอกเลยมันจากไอ้เกม Sprunki ป่ะตัวเนี้ยเห็นเขาบอกกันว่า
หน้าหน้ามันดูโกรธตลอดเวลาเลย
ใช่หน้ามันจะค่อนข้างโกรธตลอดเวลามันมีเนื้อเรื่องของมันด้วยเว้ยแต่ฉันจำไม่ค่อยได้อะไรอ่ะแต่เนื้อเรื่องของมันเนี่ยค่อนข้างจะ dark เลยเดี๋ยวฉันว่าก่อนนอนจะนั่งหาข้อมูลอีกนิดนึงโหบอกเลยว่าสนุกมาก
เอ้ยน่าจะน่าน่าจะรู้หาข้อมูลเลยไล่ตัวลุงใช่ไหม
เออสนุกไงตัวรู้ไม่มีไม่ได้ดู เอ้ยนอนดีกว่าว่ะเพื่อนไปขึ้นนอนห้องนอนเว้ย
เอ้ยนอนแล้วเว้ย
โคตรง่วงเลยสัญญาตัวเองไว้ดีกว่าว่าฉันจะหาข้อมูลเกี่ยวกับไอ้ Sprunki ตัวแดงเนี่ยนายจะ
เอาเลยเพื่อน
จะนอนใช่ไหมนายอ่ะเอาแล้วนายเลยฉันจะหาข้อมูลเองว่ามันอยากรู้ว่ามันมันมีประวัติอะไรบ้างอ่ะ
แน่นอนอยู่แล้ว เข้าวาโล
เขาทำไมวะโลไม่เอาหาประวัติก่อน
เออนอนกันแล้ววะ
หาประวัติก่อนเลยอ๋อ ไอตัวสีแดงนี่มันชื่อว่าแรดดี้นี่หว่ามันเป็นตัวที่ชอบดูกีฬาและเป็นตัวที่วิ่งไวที่สุดใน Sprunki โอ้ก็เข้าใจอยู่ว่าทำไมมันดูแข็งแกร่งอย่างไรและหน้ามันจะดูโกรธตลอดเวลาด้วยแล้วก็จะมีเขาอยู่บนหัวอย่างนี้นี่เอง อ๋อเข้าใจประวัติมันแล้วทุกๆครั้งที่มันโผล่มาจะมีเสียงกลอง snare ด้วยใช่เอ๊ะ ดีดีดีกลอง snare ทำไมมันตรงจังหวะกับที่ฉันพูดพอดีเลยวะเสียงมาจากหน้าบ้านนี่ เฮ้ย คิเคียะ
อืมแซมมี่ตีกลอง
เคียะเคียะ เคียะตื่นแล้วตื่นแล้วเพื่อนฉันฉันไม่ได้เปิดฉันไม่ได้เปิดคอมเว้ยนั่นนั่นนั่นดูที่หน้าต่าง
เออ อะไร
อะ
ฮะ
ฉันเจอฉันเจอส Sprunki ตัวแดงอะที่มันชื่อว่าแรดดี้อะมันอยู่หน้าบ้านเราเมื่อกี้
โมอีกแล้วนายเปิดกองให้ฉันกวนทำไมเนี่ย
นาย นายดูดิตรงนี้จริงด้วยมันมันเหมือนในที่เราดูไม่เมื่อกี้เลยเมื่อเย็นเนี่ยเฮ้ยเฮียอย่างอย่างนี้เลยเพื่อนอย่างนี้เลยที่จะบอก
เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเอา
ที่จะบอกนายเห็นไหมเห็นไหมฉันเห็นไหมฉันบอกนายแล้วว่ามันมันมีจริงเพื่อน
เห็น อะไรวะ
เอาเอาไงดีวะเอาไงดีวะแล้วมันโผล่มาได้ไงอ่ะ
เอา ไม่รู้
เออเอาเป็นว่าเราไปด้านล่างแล้วก็หนีออกจากบ้านนี้ก่อนแล้วก็ไปแจ้งตำรวจฉันอาจจะเป็นบ้านอาถรรพ์ก็ได้เว้ย
โอเค โอเคโอเคโอ
โอเคป่ะ นั้น
เค
โอเคทำใจนิ่งนะทำใจนิ่งฟังนะเดี๋ยวเราทำพร้อมกันลงไปด้านล่างเปิดประตู
โอเค โอเค โอเค
ออกจากบ้านปุ๊บออกทางซ้าย
โอเค โอเค
โอเคนะโอเคไปออกบ้านออกบ้านออกทางซ้ายออกบ้านออกทางซ้ายออกบ้านเคียวยะมันจะว่ามันไม่ให้เราออกว่ะเพื่อนชิบหายแล้วฉันบอกเลย
โอเค โอ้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  อะไร เอาไงดีตอนนี้
แย่เลย โอ้ยอยู่ไหนวะเนี่ยฉันอยู่ไหนเนี่ยเรายังไม่ตายใช่ไหมเคียวยะโอ้โห
อืม เออ
โอ้โหนี่นายตายไปแล้วนายจะพูดกับฉันอยู่เนี่ยเพื่อน
เออ แซมมี่ฉัน้มึนหัวว่ะ
โอ ฉันเข้าใจอยู่ว่านายมึนหัวเพื่อนแต่ว่าตอนนี้ร่างกายนายไม่มีเนื้อแล้วนายเหลือแต่กระดูก
เออว่ะฉันผอมแห้งแรงน้อยเหมือนกันนะเนี่ยโอ้
เออไม่ละเพื่อนมันทำอะไรกับนายวะเนี่ยมันสาบให้นายกันเป็นกระดูกเหรอวะไม่แต่เสียงมันไม่ได้อยู่
เออ
อยู่ข้างหน้าเนี่ยกูว่าแล้วอยู่ข้างหลังจริงด้วย
แล้วมึงคุยกับกระดูกทำไมล่ะกูอยู่นี่
ฉันว่านายฉันเห็นครั้งแรกมันไม่ใช่กระดูกนายแล้วกระดูกใครเนี่ยคนข้างบ้านปะเนี่ย
แล้วกระดูกมันพูดได้ที่ไหนเรา
กระดูกคนข้างบ้านปะวะเพื่อน
ใช่เหรอ
ว่าแล้วว่าบ้านหลังซอยนี้แม่งแปลกๆจริงด้วยหมู่บ้านที่เราเพิ่งย้ายมาเนี่ยคนข้างบ้านแม่งก็เพิ่งอุ้ยเลือดมีเลือดด้วยอ่ะมีเลือดสดด้วยแสดงว่าไม่ได้มีแค่เหยื่อพวกนี้สินะแต่ว่าคนในบ้านในซอยเราเนี่ยหายไปเพราะว่าไอ้ตัวนี้หรือเปล่าวะ
ก็เป็นไปได้ที่ซอยเราเงียบๆหรือจริงแล้ว
ใช่แล้วแม่งเอ้ยเราไม่อยากเป็นรายต่อไปเชื่อว่าตอนนี้มันกำลังไปชำแหละกับกับเหยื่อรายหรือเหยื่อรายอื่นอยู่อะแล้วมันก็จะจะเป็นเราต่อไปเหยื่อรายต่อไปอะต้องหาทางออกจากนี่เหรอเพื่อน
เราเรา เราเราจะหายังไงอ่ะมีใครอยู่ไหมไม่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 
ฉันก็ไม่แน่ใจอะ มีใครอยู่ไหมครับฉันว่ามันห้องสี่เหลี่ยมอ่ะฉันว่าไม่มีทางออกแน่เลยเราอาจจะต้องตายไปที่นี่ไปใช่เราอาจจะต้องตายไปที่นี่ไปตลอดกาลเพื่อน
ด้วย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  เราเป็นห้องปิดตายเหรอ ห้องปิดตายตายตาย
ฉันยังไม่อยากตายด้วยใครก็ได้ครับ
ใช่ฉันมีลูกมีเมียต้องไปดูแลนะ
ใช่อาจจะมีทางอื่นออกไปก็ได้นะเว้ยคิดเอ้าเฮ้ย แค่ฉันฉันโดนฉันโดนที่นี่กลืนกินดูดิ
อะไร เฮ้ยแซมมี่ได้โดนกินไปแล้
แต่ข้างในมันมีข้างในมีของด้วยมาเร็ว
ว
ข้างในมีสวิตช์อะไรบางอย่างอ่ะเห็นปะ
อะไร
เฮ้ย เสียงกุญแจอะไรทำงานได้ยินปะเหมือนพิสตันเลยอ่ะในกล่อง
ไม่รู้กัน
ข้างในกล่องมีแก้วพี่ฮุกด้วยเอามา
ไม่ให้
ขอหรือฉันเอาไว้หนีเอามานี่โธ่
เออ แล้วกูอ่ะ
เอานางก็ไม่รู้อ่ะฉันเจอก่อนอ่ะแบ่งกันใช้แบ่งกันใช้เพื่อนแบ่งกันใช้แบ่งกันใช้
อ๋อ เทมเบ
หรือว่าไอ้สวิตช์ที่เรากดไปกี้อาจจะเป็นประตูอะไรบางอย่างป่ะเราลองหาดูไหมอาจจะแบบมีที่อื่นอีกหรือช่วยหาเร็วตรงนี้ไม่มีเหรอเพื่อน
โอเค ฟุบฟุบ
ตรงเอ้ยเอาเจอแล้ว
มันเรามันมันมีทางออกเลยไหม
เจอแล้วเจอแล้ว โอเคเสียงกลไกทำงานแปลว่าถูกต้อง
หรือหรือถ้ามันได้หรือจริงถ้ามันได้ยินเสียงคนการมาจะมาหาเราเลยก็ได้ไหม
ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่ เออเป็นไปได้ช่วยหาเร็วช่วยหาเร็วช่วยหาก่อนที่มันจะมาเราต้องช่วยกันช่วยกัน
โอเคโอเค
โอเคตรงนี้ไม่มีเจอเหรอ
เฮ้ย ไม่ใช่
ตกใจแล้วพูดทำไมเนี่ยโถฉันนึกว่าเจอ
เอาให้นายตกใจให้ให้นายตกใจเล่นอะ
ตกใจเล่นพูดทำไมตกใจเล่นไม่ใช่ไม่เวลาไม่ใช่ตอนนี้ด้วยเพื่อนเจอเหรอ
เฮ้ย ใช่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 
อ่าสวยเฮ้ยตอนนี้มีอันนึงเอาแนวไปดิ
โอเค
โอเคเปิดเลยนะหนึ่งสองสาม เรียบร้อยสวิตช์ทำงานแล้ว
อุ้ย
ไหน เฮ้ย
ไปแล้ว
ประตูเปิดแล้วนี่ฉันว่าโอเคงั้นเราไปกันแค่ฉันได้เสียงสแนปเปล่าวะเพื่อน
อะไร ฉันก็ได้ยินกัน
เสียงมันเดิมอีกแล้ววะไหนวะเฮ้ยอยู่ข้างหลังจริงด้วยโอ้โหมันตามมามันตามมาโอ้โหมันวิ่งไวมากแค่แค่เหมือนในประวัติเลย
ว้าย ไปไปประวัติอุ้ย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 คนไหว
ยุบโอ้ยโอ้ย โอ้ยตีแรงมากมันน่าตีฉันสามทีตายเลยเนี่ยอุ้ยแกเป็นฮุกแกเป็นฮุกโอเคสวยเอ้ยมันน่ากระโดดไม่ถึงปะโดดไม่ถึงเปล่าวะ โอเคมันโดดไม่ถึงเฮ้ยโอ้เกียมันมันโดดมันโดดแอบถึงกันเนี่ยมันไอตัวนี้มันชอบกีฬาไงเพื่อนที่เหมือนที่ในประวัติบอกอ่ะมันจะดูทีวีแล้วก็อุ้ยมันเล่นกีฬาจริงด้วยมันโดนติดขี้ด้วยไปเร็วไปเร็วโดนขึ้นก่อน
ไปแล้วสามีสามีทางนี้ทางนี้
ทางไหนทางไหน
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
โอเคตามอยู่ตามตามไปอยู่อุ้ยเกียร์มันโดดเข้าสูงเลยมันจะไล่เรามันจะกินเราโอ้ยแม่งเอ้ยขอโทษล่ะอย่าทำร้ายกันเลยฉันเข้าใจว่านายกำลังโกรธกับครอบครัวของนายแต่ไม่เกี่ยวกับลงมันอย่ามาโทษลงกับฉันนะเว้ย
สามีทางนี้ทางนี้ทางนี้
ยุบ เฮ้ย มันจะไม่มีตัวสีอื่นมาช่วยเราบ้างเหรอวะเพื่อนตัวสีขาวอะไรเงี้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใช่ตัวสีลุงอ่ะ
เฮ้ยโอ้ไปไงอะชึบชึบโอเคโหนก่อนแค่อยู่ด้านหลังนาย
โอ้ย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 
หนึ่งอุ้ยอุ้ยมันโดดอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้ยอย่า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 
โอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นครับผมแค่ไปเร็วไปเร็วตามมาเพื่อน ขึ้นมาตามมา
เอ๊ะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สวย ต่อไปหัวข้างหน้าข้างหน้าตอนนี้ชึบหนึ่ง สองสามเลยเพื่อนเอาเลย
สามโอ้ย
โอ้ยเกือบไปแล้ว
นึกว่าจะตายโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย อย่าได้ดูดิมันมันมันไม่กระทบกระทานเลยเพื่อนอุ้ยข้างล่างมันคือหนามมันคือกับดักนะเว้ยกระทบกระทานหน่อยก็ดีนะ
เออกลัวหน่อยก็ดี
ชึบโอเคเว้ยเว้ยขอโทษแล้วกันนะครับที่ผมย้ายบ้านมาใหม่แล้วผมเป็นคนที่ไม่ดีหรือเปล่ามันเลยทำร้ายกันเรา
ใช่เราเป็น เราเป็นคนดีมากเลยนะ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วชึบเย้ยชึบโอเคผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมนายถึงตามเราแต่ว่าเมื่อเราเป็นคนดีนะโอ้ดูมันกระโดดดูมันกระโดดดิดูมันกระโดดดิ
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่ ใช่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  เฮ้ย เฮ้ยไปก่อนเลยไปก่อนเลยไปก่อนเลย
โอ้ยมันเป็นนักกีฬาจริงด้วยเชียร์ไปเร็วแอบก่อนเลยทำตัวเนียนตัวเราสีแดงเหมือนกัน
เฮ้ยเว้ย
เฮียหน้าเหมือนเราต้องกดปุ่มอะไรบางอย่างว่ะเพื่อน เห็นปะ
กูไม่เข้าใจกูกูกู
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ขึ้นไงวะขึ้นไงวะ เดี๋ยวไว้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 
ดีอยู่ดีอยู่
ขอให้ผมมองไม่เห็นเธอสาธุละเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวไปนะโอเคปะ เฮ้ยมันก้มได้อยู่มันก้มได้อยู่มองไม่เห็น มันหาเราอยู่มันหาเราอยู่ เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้ โอ้ย มัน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 มีพละมันมีพละด้านกำลังแต่มันไม่มีสมองเพื่อนเฮ้ย
โอเคฉันอุ่นไปแล้วเพื่อน
สวย ครับเหมือนเดิมเลยเราต้องเหยียบปุ่มเราต้องเอากดปุ่มเนี่ยให้มันสว่างปะแล้วกุญแจประตูจะทำงานแต่ว่า
อืม
เราจะทำยังไงให้มันทำงานหมดวะเหยียบมั่วไม่ได้ด้วย
ไม่รู้ไม่ ไม่เข้าใจเหมือนกันอะ
นายคิดว่ากระโหลกด้านหน้าเนี่ยมันมีอะไรเกี่ยวกับการที่เราต้องเหยียบปุ่มไหม
ฉันว่าเกี่ยวนะ
เนี่ยหนึ่งสองสามเนี่ยแล้วก็หนึ่งสองสามสี่แล้วก็อาจจะเป็นสามสี่สามหรอ
ไม่น่าใช่หรือเปล่าหรือว่าเราต้องแบ่งเป็นบล็อกๆหรอ
หรือจะเป็น เออแบบเป็นบล็อกเหรอยังไงอ่ะเช่นยังไง
ใช่ แบบสี่สองสามหนึ่งอะไรเงี้ย
สี่สองสามหนึ่งยังไงวะ
เนี่ยกระโหลกฝั่งซ้ายบนก็มีนับเป็นสี่เพราะมันมันแบบมันแบ่งสี่ป่ะอันนี้ก็ว่างสองอันนี้ว่างสาม
อ๋อแบ่งแบบเนี้ยนะเอ่อหนึ่งสองยังไงวะเว้นยังไงสองสองหนึ่งสี่สามหรอ
ไม่ชัวร์ให้เราลองก่อนไหม
เออลองก่อนก็ได้ไปลองลองคำนวณก่อนอ่ะเออที่นายคิดว่าคือเลขอะไรเลขแรก
อ่ะ ก็สี่ป่ะ
สี่ยังไงนะสี่ยังไงคืออันนี้หนึ่งสองสามสี่นับยังไงอะนับจากซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้าย
ต้องหาสี่ ก็อันนี้ลงลงมาไงแบบขวาฝั่งนี้ตรงนี้
อ๋อ
มันนี่ไง
เดี๋ยวอันนั้นอันนั้นอันนั้นใหม่นับใหม่แล้วนายเก็บไปถูกด้วยหนึ่ง
หนึ่งสอง
สอง สาม
สามสี่
อ๋อสี่อันนี้นะ
ใช่เหมือนเป็นช่องแบบเป็นสี่ป่ะ
โอเคก็ งั้นก็เป็นสี่แล้วก็สองอันนี้เหรอ
สองใช่
อ่าแล้วก็สามอันนี้เหรอ
สามหนึ่ง
แล้วก็หนึ่ง
แล้วเราต้องเหยียบตามกระโหลกเหรอ
เป็น สี่สองสามหนึ่งโอเค
โอเค
สี่สองสามหนึ่งอ่าอันนี้สองอันไม่ใช่สี่อันนี้สอง
อันนี้สอง
อันนี้สี่อันนี้สี่
อันนี้สี่สี่
โอเคงั้นเหยียบไปเลยกันนะสี่อันแรกอันที่เหยียบถูกต่อไปสอง
โอเค สี่สองอันนี้
อันนี้ป่ะสองเอาต่อไปสามอันนู้นเอานายเต็มเหยียบหนึ่งเลยเต็มเหยียบหนึ่งเลย
โอเคโอเคโอเค
โอเคฉันเหยียบสามไอ้สามนะ
โอเค
สี่เอ๊ะ สี่สองสามหนึ่งโอเคถูกต้องสามเหยียบหนึ่ง เหยียบเลย
หนึ่ง
โอเคกุญแจทำงานแล้วต่อไปประตูประตูเปิดแล้วสวยเพื่อนไปได้เวลาออกจากที่นี่เดี๋ยวเหมือนมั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 นจะไม่ให้เราออกคนเดียวเพื่อนมันจะมาด้วย
มาแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปไปไป มันจะไม่หลอกมันไม่ใช่ออกเราง่ายๆหรอไป
เอ้ยมันมาแล้วไปเร็วไปดีกว่าเว้ยอุ้ยเดี๋ยวรู้อยู่ไหนวะเนี่ยเพื่อนอุ้ย
ไปก่อนละ ไม่รู้เพื่อน
อุ้ยแค่ทำไมอยู่ๆฉันก็วิ่งเร็วอ่ะคืออะไรอ่ะอุ้ย
คืออะไรวะ
เมื่อกี้เฮ้ยอย่าได้เพื่อได้เพื่ออย่าอย่าเพื่ออย่าแป้นนะเว้ยมันมันระเบิดได้ด้วยเออมันหายไปไหนแล้วอ่ะระวังนะเว้ย
มันก็วิ่งมันวิ่งลงกัน มันมันอะไรมันอะไรทุกคนอะไร
มันตายมันตกแล้วไหมเนี่ยเย่ในสุดเราก็ทำแผนสำเร็จสินะ
มันจะง่ายขนาดนั้นเลยเหรอว้ายว้ายอู้
เว้ยตกใจมาเลยโอ้โห ตกใจมาเลยเพื่อนไม่ได้เพื่อนอย่าเพื่อเหยียบแป้นนะเว้ยแป้นมันคือระเบิด
ว้าย เออแล้วแล้วแล้ว
อย่าเพื่อเหยียบอย่าเพื่อเหยียบหมดอย่าเพื่อเหยียบหมด
แล้วแล้วกูกูกูวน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 
อุ้ย อุ้ย มันมันโผล่มาเป็นตุ๊กตาเลยเพื่อนนะดูดิโอ้ย
ตุ๊กตาตุ๊กตาอะไรวะ
โอ้มันวิ่งเร็วเหมือนที่ในหนังบอกเลยว่าแบบว่ามันมันมันจะวิ่งเร็วมากๆเฮ้ยอย่ามากัดฉันนะเว้ย
มันจะวิ่งเร็วมากๆเลย
เฮ้ยเฮียฉันว่าฉันมีแผนว่ะฉันว่ามันต้องนาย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 ล่อก่อนนายแกไปหูขึ้นไปเลยนายแกไปหูขึ้นไปเลย
อะไร อะไรอะไร โอ้แกแกแกพุกเหรอว้ายยันฉันฉันพกไปในกระเป๋าฉันพกไปในกระเป๋า
ฉันฉัน โอเค ฉันเจอแผนเด็ดแล้วฉันจะล่อมันให้มันมาทางนี้เว้ยแล้วฉันก็จะทำให้มันเหมือนวัวกระทิงแล้วมันลงไปข้างล่างเก็ตปะ
อ๋อเก็ตอยู่เก็ตอยู่เก็ตอยู่
เฮ้ยทางนี้เว้ยไอ้แดงไอ้แดงมันเป็นนักสู้
ไอ้ ไอ้เขียวมันเป็นนักซิ่งแล้วกูต่อมึงทำไมเนี่ย
เออจริงก็ตามมา จังหวะนี้แหละหนึ่งสองสามฮึบฮึบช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 ึบมันลงมายัง
แซมมี่ มันลุกไปแล้ว
มันตายจริงมันตายจริงใช่เงามันเมื่อกี้มันตายจริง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 
มันตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้วเราเราอย่างนี้เราก็ชนะแล้วดิว้าว
ชนะเพื่อนอุ้ยแผนฉันสำเร็จนะเนี่ยเกือบตายเหมือนกันนะเมื่อกี้ก็คือฉันแผนฉันโอ้โหฉันบอกแล้วที่มันเป็นแบบฉลาดนะแล้วแบบว่าฉันคิดว่าฉันจะล่อมันให้มันเหมือนวัวกระทิงแต่ฉันก็จะแบบแกไม่ลุกขึ้นแล้วมันมันก็จะเหยียบทีนทีระเบิดลงมาข้างล่างเห็นปะเนี่ย
โอเค เพื่อนเพื่อนฉันนี่มันจีเนียนจริงเลยนี่ไงโอเคไปซาบิ
เนี่ย อย่างเงี้ยเลยอ่ะ เออ
เราออกจากที่นี่กัน
ที่นี่ที่ไหนเนี่ยเพื่อนแต่ฉันว่าที่นี่น่าจะน่าจะมนุษย์โลกแหละเอ้ยโลกมนุษย์เพราะว่าได้เสียงฝนปะ
เราต้องกลับทางเดิมปะ ใช่ได้ยินได้ยิน
โอเคงั้นค่อยๆเดินนะฮะระวังนะโอเคปะค่อยๆเดินนะเพื่อน
โอเคโอเค มันจะเราเราเราจะไม่ตกถ้าเราตกเราตายแน่โอเคไหมสามี
เออถูกต้องเพราะงั้นเดินระวังระวังด้วยนะเฮ้ยแล้วมันจะเหยียบ
ไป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 
เกียวยา มันจะคิดถึงนายไปหลอดกาเพื่อนไว้เจอกันฉันกลับแล้วเว้ยก็อยู่ก็อยู่เถอะไม่อยู่แล้วคนหนึ่งอะว้า